คุกกี้หรือเปล่า กินคุกกี้หรือเปล่า วันนี้ยังไม่ได้กินคุกกี้เลยอ๋อจะกินคุกกี้เหรอหืมจะกินคุกกี้เหรอ กินหรือเปล่า โอ้ยจะกินคุกกี้ <laughs> หิวมากไหมหืมอ๋อ หิวมากเหรอ อ่า Are you good boy today? หืม Are you good boy? อุ้ย Are you good boy? You want cookie? You want cookie? อ่ากินคุกกี้หรือเปล่า I not close. I will take cookie for him. รออยู่นี่นะ เดี๋ยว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 ไม่ให้กิน เดี๋ยวไม่ให้กิน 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 เอ้า Is no more.